เก็บ สวัสดีท่านผู้ชมสบายดียามแลงพี่น้องจ๋าทำกับข้าว วันนี้วันเกิดน้องทำ พอดีมีอ่า เอฟ ซี น้องทำให้จัดงานให้เนาะมื้อนี้ก็มีอันเฮ็ดกับข้าวสามเมนู ผัดกะเพราทะเลรวมแล้วก็ ปลานึ่งมะนาวแล้วก็สิมีต้มยำกุ้ง เนาะ ผัดกะเพราก็บ่ได้น้อยพี่น้อง
ผักเยอะ
เป็นสิบกิโล
ๆกินก่อนเด้อ
อยู่ในครัววันนี้ลงมือทำเอง สาเหตุที่ว่าเน้นกับข้าวเพราะว่าหมูกระทะน่ะกินบ่อยแล้วบ่ค่อยมีคนอยาก ก็เลยเป็นกับข้าวกินกันเอง อันนี้หม้อสุดท้ายเลยพี่น้องผัดกะเพราแล้วผัดสี่หม้อ เนาะผัดสี่หม้อ กุ้งเน้นๆ บ่แม่นผัดสามหม้อแต่ผัดสี่หม้อใส่ยังวะ
สี่
จนลืมผัดหลาย อันนี้จะเป็นซอสหอย ตามด้วยกะเพรา หม้อสุดท้ายแล้ว
อ่า
อ๋อก็ลืมใส่อันนี้ โอ้ยใส่บ่ทันแล้ว ลืมใส่หอม มันสุกแล้วใส่บ่ได้ ยกหม้อมายายมา หนึ่งมะนาวป่าหนึ่งมะนาวหนึ่งอยู่พุ่นอยู่พีกับสีต้มยำแล้วก็ผัดกะเพรา
หมอยับหมอยับ
ผัดไปจนบริซีมในแซงจะออกหางบ่วง
บวงมันนั่นแหละ มันไม่มากตัวนี้
ผัดกะเพราแห้ง แซ่บ เรียบร้อยแล้ว หม้อที่สี่เอามาอย่ามา นี่ท่านผู้ชม ผัดกะเพราทะเลกุ้งปลาหมึกเน้นๆ กุ้งปลาหมึกกัน สี่ห้าโลหมูสองโล ผัดจน เป็นวินเลย ผัดแล้วแล้วก็ใส่หม้อใหญ่ อันนี้คือผัดกะเพราพี่น้อง คาแม่นเขาเจ้าผัดขายกับมดนี่ก็หลายพันอยู่ เนาะ ว้าวอันนี้หมูสับ กุ้งปลาหมึกนะจ๊ะนี่พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่เนาะ เมนูอาหารสไตล์บ่าวหมี นี่ใส่แครอทใส่ถั่ว กุ้งเน้นๆเนาะเบิ่งแน่พี่น้อง ขาวๆนั่นคือปลาหมึกเด้ เป็นตาแซ่บบ่ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องต้มยำเนาะมีรากผักชีมี ตะไคร้ใบมะกรูด เนาะ อันนี้เป็นปลาหมึกบะหมี่ต้มยำปลาหมึกพี่น้องนี่ ปลาหมึกกล้วย ต้มยำกุ้งเนาะนี่เครื่องต้มยำก็จะมีเห็ด ของเราเอง แล้วก็มีพริกพริกทอด เมนูต่อไป นี่ สังเกตเบิ่งหม้อเข่าพี่น้องจ๋า หม้อเบอร์เรอร์ วัด หม้อหุงข้าวนี่ก็ได้ใจพี่น้องจ๋า อันนี้หม้อละสิบลิตรเด้ ถ้าเป็นข้าวก็ร้อยจานพะนะ แต่บ่ได้หุงเต็มเนาะก็สิประมาณห้าสิบจาน ได้อยู่ข้าวเจ้าของแหละ หม้อกับหม้อบักใหญ่พี่น้องสุกเรียบร้อยเนาะ เตรียมของจะทำเมนูต้มยำน้ำข้น สิต้มยำพี่น้องจ๋า ใส่รากผักชีลงไป ตามด้วยตะไคร้ ข่าอ่อนเนาะ ต้มยำนี่ขาดบ่ได้ได้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่ข่าลงไป บ่มีก็สิใส่เกลือลงไป ใส่เกลือลงไปท่านผู้ชม นี่ บ่มีก็ตามด้วยเห็ดเนาะ อันนี้เห็ดของเฮาเองพี่น้องจ๋าใส่เห็ดลงไป อืม ต้มยำ ใส่ใบมะกรูดไม่ต้องสีก ง่ายๆเนาะ หอมๆ ตามด้วยพริกทุบ มีพริกแห้งแต่ว่าสิใส่ตอน ตอนซุปเนาะ อันนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่ ใส่ลงไปแบบนี้เลยจุกๆ แน่นเครื่อง ใส่เครื่องหลายๆพี่น้องแล้วก็โลนโคลน นี่ พอกุ้งปลาหมึกแล้วมันสุกไวเดี๋ยวสิใส่น้ำหลังเนาะ เดี๋ยวรอเห็ดสุกก่อนนะจ๊ะ ใส่รสดีลงไปอันนี้คือรสดีท่านผู้ชม ตามด้วยผงนัว ตามใจชอบ หรือว่าตามใจสันนั่นเอง อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายพี่น้องจ๋าใส่ออกหวานนิดๆพอมันจะตัดกับความเปรี้ยวเนาะ ต้มยำต้องออกเปรี้ยวนำ ใส่น้ำมะนาวลงไปท่านผู้ชม จักสิเปรี้ยวบ่เปรี้ยว เนาะ ปกติใส่มะขามเปียก แต่นี่ใส่น้ำมะนาว แต่ก็สิใส่มะเขือเทศด้วย อันนี้ก็จะเป็นอ่าพริกเผาเนาะ นี่พริกเผา ใส่ลงไปเลยให้มีสีสัน พริกเผา หอมหอม อันนี้จะเป็นปลาหมึกท่านผู้ชม ปลาหมึกบ่มีลวกไปแล้วเนาะ สุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ลงไปเลย แบบจุกๆ ปลาหมึกแล้วก็จะตามด้วยกุ้ง ปลาหมึกโลหนึ่งกุ้งโลหนึ่งเผื่อกุ้งเนาะ แต่บ่ได้เอาหัวมันออก แต่ปอกเปลือกเรียบร้อย กุ้งปลาหมึกสุกไว อืม ว้าว นี่ หม้อเบลอเลย นั่น กุ้งเอาลงไปมันสุกแล้วเนี่ย ดูท่านผู้ชม นี่ ต้มยำ ตามด้วยพริกทอดเนาะ ใส่พริกทอดลงไป แต่พริกอันนี้บ่มีกระทุบใส่แล้ว กุ้งสุกแล้วบ่มีก็จะปิดไฟนะจ๊ะ จังสิใส่นมข้นลงไปเพราะว่า กุ้งสุกเร็วเนาะ รากผักชี บ่าวหมีก็จะปิดแก๊สทันที เพิ่มด้วยมะเขือเทศเนาะ แล้วบ่าวหมีก็จะใส่อ่านม นมจืดลงไป ใส่นมจืดข้างในสั้นลงไปเนาะ ต้องใส่ตอนปิดเตาแล้วพี่น้อง จะได้เป็นต้มยำข้น ผู้ใดมักรสชาติใดกับปรุงตามใจชอบ เพราะเราทำกับข้าวกินเอง หม้อเบ้อเร่อต้องใส่ อืม มันจางเติมเติมน้ำปลานิดนึง อันนี้นิดนึงนะจ๊ะ ตามด้วยต้นหอมผักชีซอยลงไป นี่ อันนี้จะเป็นต้มยำของเรา ต้มยำน้ำข้น ใส่เห็ด กุ้งปลาหมึกท่านผู้ชม นี่ เนาะ สดน้ำร้อนๆ เอาแบบจุกๆ ว้าว เครื่องเน้นๆ เครื่องแน่นมาก อืม กุ้งปลาหมึกนะจ๊ะ มันยังบ่เปรี้ยว บีบมะนาวใส่เพิ่ม ว้าว เต็มหม้อพอดี เนาะ อืม กุ้งพี่น้องจ๋า ไปกินในร้านอาหารเนี่ยหม้อหนึ่งแค่บ่ฮอดห้าโตได้กุ้งเนี่ย เนาะ อืม อืม ใส่เห็ดด้วย มีแต่กุ้งปลาหมึกพี่น้องบ่ได้มีปลา อันนี้พริกทอดเนาะ แซ่บแน่นอน ต้มยำน้ำข้นปะทะกับผัดกะเพรา
หาหมอบ่อย
อันนี้ผัดกะเพราหม้อใหญ่ประมาณห้าหกกิโลพุ่นแหละพี่น้อง นี่ ปกติกินซุมื้อนี่ก็เฮ็ดหลายอยู่แล้วครอบครัวใหญ่เนาะ อันนี้มีงานแฮงทำแต่ละอย่างไม่ต่ำกว่าห้ากิโล
ยำยำประจำเขา
ไปไปปุ้ยหมอของเขากับหามสองสามคน
พี่น้องเอ้ยสิไปกินได้กระดอกกระเดียนี่
เอาดิ เอาหม้อต้มยำไป
มาเลย
อันนี้จะเป็นผัดกะเพรา
อ่ะดีๆเลย เออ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 
ถ้าผู้ใดเฮ็ดความสิหักเงินเดือน
เก็บกินเลยแล้วฮะบอก
บ่ได้กินพอดี
เก็บกินแล้ว
เว้ย ตักเข่าโพดโพ
โอ้ยซาเองเลยช่องจัด
อันนี้ปลานึ่งมะนาว สูตรเจ้แหล่พี่น้องจ๋าบ่มีบ่ว่างเนาะ ก็เลยปลาไอ้นางเฮ็ดเอง นี่
อร่อยมาก
อืม
เดี๋ยวลูกรถเอง
กับข้าว กับกับกับข้าว
เปรี้ยวมากยัง
มาเด้อมาเด้
ไปหลายน้ำเนาะ
อ ถ้วยละสี่สิบ
เมนูแปลกให้เนาะทางเก้าบริกินแบบนี้
ยังบ่ทันได้เต้ยาย
เนาะแมนไปอยากได้เนี่ย
เอาจารย์เจรวยอ่ะ
เอาเอาเอาคุณนายบอย
เสบียงอาหารพร้อมแล้ว
ไปทางไหน
ยังไม่ยก
ยังไม่ยกก็ไปปรุง
กินข้าวมื้อนี้กินข้าวสามัคคี
บ่ได้ใส่ขวดพรมเลยพรม
ผักกุ้งกระแซ่บ
อ่ะอ่ะอ่ะ
อร่อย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 
อร่อยอร่อย
เออข้าวกะเพรากันน่า
ต้มยำ
เลย
เนื้อเน้นเน้น
ไม่มีเนื้อมีแต่กุ้งกับปลาหมึก
เนื้อกุ้งเน้นเน้น
ผ่านอยู่ปะป่าหนึ่งมังนาวเจ้าน่ะ
อุ้ยสุดยอดไปดิ
หมายถึงผ่านไปเลย
เลียมือรวบบ่
เอา
แม่ไม่ได้กินนะคะ
รับรองว่าเลียมือ
ถามหาคนเห็ดแน่นอน
หาบอกว่าคอยเฮ็ดกันแล้วกัน
ว่านะครับ
จะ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 
วันนี้น้องหลิงก็มานะจ๊ะไปจองพื้นที่หลิงเดี๋ยวบุ้ยหมองนั่ง
จองมองโลก
ไปหานางหมองไปลูกไปหา
จองมอง
หลายคนอยู่ว่าพ่อมาสี่จานนะ
นางไป ไปนั่งเรียกแถว
ก็อยู่หลายอย่างกับสลับสลับกันไป
ตักจานสี่จานยายลีมาแล้ว
อ่ะยังไม่เห็นจ้า
ลุงเลินมาแล้ว
มาแล้วจ้า
ยายลีน่ะคือปตะบอกให้จิมอเขาใส่ตาม
เอาไปเลยไม่ได้บอกเหรอ
บอกแล้วเดี๋ยวบอกเขาแล้ว
อ้าว
บอกจิมอสตะเวนบอกว่าตามปลีปลีแน่
โทรไปบอกพ่อ
พอปะ
โทรไปบอกอีพ่อบอกอีแม่เนี่ยไปบอกบอกปารีมาก่อนในด่วนด่วน
อยากแล้วนอนไห้น้อยใจอยู่บ่จักว่ากินกันกับบ่เอิญบอกซิมอนไปตามปลีแน่
ไปไป
บ่แม่นเขาบอก
เอาไปเสิร์ฟมา
เขาบอกว่า
อันนี้จะเป็นเค้กอ่าของป้าซันเนาะจัดให้น้องทำสุปีสุปีเค้กวันเกิดก้อนละห้าร้อยบาทเป็นเค้กผลไม้จากร้านสาวแสงนั่นเองเนาะสองสั้นนะพี่น้องด้านในก็จะเป็นอ่าวานิลาอันนี้ของสาวันเพิ่นมีคนอ่าสั่ง
มาลิลี่ลูก
เซอร์ไพรส์น้องทำเพิ่นออกแบบมาเป็นรูปการ์ตูนเห็นตูดนิดนึง
ไปดีพี่น้อง
เนาะ
มืดมืดพี่น้องบ่ได้เห็นหน้าปานไหนดอก
นี่
สิงงงงามก่อน
ถูก
บายดีเด้อพี่น้องถ้ากูเด้อบ่เห็นกันดอกมันมืด
ฟังเสียงเอา
เสียงเอา
เดี๋ยวกินแล้วจังเป่าพี่น้อง
ใส่ลุงแซงนะพาลูกเมื่อไรบ่มาซ้ำบ่
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วจังสิเป่าเค้กนั่นเองสำหรับจัดงานมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี ของสาววันเพิ่นจัดให้เนาะแล้วก็มีเค้กก้อนหนึ่งแล้วก็อาหารการกินและมีปลาซันของน้องทำเค้กก้อนหนึ่งแล้วก็อาหารส่วนหนึ่งพี่น้องเนาะสรุปแล้วก็คือ เอฟ ซี น้องทำจัดให้มื้อนี้ถึงจัดบ่จัดเขาก็กินอยู่ประจำมาเลยพี่น้องจ๋าเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่รวมญาติก็มาหลายคนอยู่เนาะสี่ห้าครอบครัวนี่แหละแล้วก็มีอ่าเพิ่มเติมก็คือมีครอบครัวน้องหลิงมาน้องหลิงกับแม่แล้วก็สาววันซื่นเนาะนะจ๊ะน้องทำก็ครบรอบสิบขวบพอดียี่สิบแปดธันวาลมแห้งแห้งพี่น้องอากาศเย็นๆหนาวๆปาดมื้อนี้เปลี่ยนเป็นกับข้าวเด้ปกติสิเมี่ยงปลาเผาหมูกระทะมื้อนี้เปลี่ยนเป็นกับข้าวต้มยำผัดกะเพราแล้วก็ปลานึ่งมะนาวฝีมือเจแหล่เนาะอ่าสงสารแม่ปุ้งเออบ่แม่นแม่ปุ้งแม่ลูกอ่อนน้ำลายไหลได้แต่ยืดคอซองอย่ามาซองใกล้เลยเด้เดี๋ยวสิเป็นลมล่มทวนเออซองไปซองมาสิลักหยิบจะซ้อมมึงเด้อซิมอนเออย่านแม่ลูกอ่อนหิวมานั่งหยิบกินกุ้งในหม้อบ่ได้เด้ผิดกรรม
อีกกรรมปัจจุบันม่วนปัจจุบันได้กินนะเนาะเออ
จะแพ้กิน
แท้กิน
อ่า
ลมตึงต้องกับซอยอีกแล้ว
วันเกิดเด็กน้อยนะคะก็สิแกมแน่ผู้เฒ่าผู้เฒ่าไปได้ปะค่ะ
อันนี้ใส่น้องหลิงอยู่ใส่โอ้ยพี่น้องหลิงพี่น้องสวัสดีป้าลุงบ่ได้มาโดนเลยพี่น้องจ๋ากับน้องอืม
พี่น้องหลายๆช่องทาง
อ่ะกินกิน กินยังได้บ่เผ็ดบ่ต้มยำมันได้บ่ค่อยเผ็ดปานใด
น้องยังเท่าฟังนะ
ว่าต้มยำมันบริเพศดอกอะนะช้อน
น้องยัง
น้องเกมก็มา
น้องกินเต็มน้องกินเต็ม
น้องกินเต็มแล้วก็น้องเกมใช้น้องเกมสวัสดีคุณลุงกันไปถ่ายเค้กน้องทำบอกใช้เค้กดิ
นี่แหละพี่น้องจ๋าเนาะก็เพิ่มเติมอ่าสองสามครอบครัวอากาศหนาวอากาศเย็นนี่พี่น้องปกติน่ะเหมาะกับการกินหมูกระทะแต่ว่ามื้อนี้งดเพราะว่า เปลี่ยนเมนูอาหารเพราะเขาเจ้าเบื่อแล้วเมี่ยงปลาเผากับมื้อก่อนก็กินหมูกระทะก็กินบ่อย ก็เลยเป็นกับข้าวเนาะหุงข้าวหม้อบากใหญ่กับข้าวกับบ่ต่ำกว่าสิบกิโล เสียงลมเห็นบ่พี่น้อง อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มอำมาลาเขาใกล้สิฮอดปีใหม่อีกแล้วเด้ ยังอีกบ่กี่มื้อก็ปีใหม่แล้ว หลายคนหลายคนก็คือสิได้กลับบ้านกันแล้วเนาะเพราะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า บริษัทเขาเจ้าก็หยุดเนาะก็ขอผู้ใดที่กลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตลอดปีตลอดไปแล้วก็ปีใหม่ก็ขอให้ได้โบนัส หรือว่าเงินเดือนขึ้นเด้อพี่น้องผู้ใดที่ทำการทำงาน มนุษย์เงินเดือนของเฮาเนาะสู้ต่อไปว่าสิเป็นปีใหม่สงกรานต์ก็คือความหวังของคนทำงาน อยากสิมีเวลาหยุด อยากสิมีเวลากลับบ้านไปหาพ่อหาแม่หาครอบครัว ครอบครัวบ่าวหมีก็เป็นอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเบิดสุขุสุคนญาติพี่น้องเนาะเอ้ยน้องเบิดสุคนก็อยู่นำกันบ่ได้แตกแยกหรือว่าไปอยู่ไสก็ถือว่าอบอุ่นอยู่เนาะอย่างน้อยก็ยังมีคุณแม่คุณยายอยู่เนาะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี ขอขอบคุณเบิดสุขุสุคนเนาะที่สนับสนุนครอบครัวบ่าวหมีแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นที่จัดงานวันเกิดน้องทัมวันนี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี